เราไปต่อกันที่รัฐสภานะครับการประชุมคณะกรรมการกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็มีการหยิบยกข้อเสนอเรื่องของการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีเข้ามาหารือด้วยนะครับคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยมีรายงานสดมาจากที่นั่นครับเชิญครับ
ค่ะคุณรณภพค่ะกรรมาธิการยกร่างบอกว่ายังเปิดรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายค่ะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงค่ะ นายคำนูณสิทธิสมานโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแถลงผลการประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างโดยยืนยันว่าประเด็นการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงนั้นยังเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสียโดยคณะกรรมาธิการจะนำมาพิจารณาในวันที่ 22 ถึง 26 ธันวาคมนี้ซึ่งจะเป็นการกำหนดกรอบเบื้องต้นเกี่ยวกับข้อเสนอของทุกภาคส่วนสำหรับในวันนี้ที่ประชุมได้พิจารณาประมวลความเห็นและข้อเสนอแนะของสมาชิกสปช.พรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองต่างๆโดยอนุกรรมาธิการยกร่างบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญได้พิจารณาข้อเสนอของสปช.รวม 246 ประเด็นสามารถแยกได้ 272 เรื่อง
นอกจากจะยกเป็นรายมาตราอธิบายเจตนารมณ์ของแต่ว่าได้ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีคำถาม หลายประการ และถ้าเลือกทางนั้นเนี่ยก็จะต้องตัดสินใจถึง มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับหรือว่า แม้กระทั่งการอภิปรายของผมที่ได้รับมอบหมายจากกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญตอนช่วงเย็นเนี่ย ก็ยืนยันมาโดยตลอดว่ายังไม่มีการตัดสินใจ แต่การตัดสินใจที่จะ เกิดขึ้นแน่นอนเพื่อที่จะนำไปเขียน ยกร่างเบื้องต้น นะครับก็คงจะต้องเกิดขึ้นภายใน วันที่ 22 ถึง 26 ธันวาคม
ค่ะและในวันพรุ่งนี้นะคะนายวีรการมุสิกพงศ์จะเข้าให้ข้อเสนอแนะต่อคณะกรรมาธิการยกร่างและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาประธานสนช.บอกว่าจะส่งข้อเสนอของสนช.นะคะไปยังคณะกรรมาธิการยกร่างในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะคุณรณภพค่ะ